กดติดตามแล้วกรุณากดกระดิ่ง มิฉะนั้นคุณจะพลาดบางคลิป มาสด้า เซลส์ ประเทศไทย เปิดตัวแนะนำ All-New Mazda สาม มาพร้อมแนวคิด A New Era Begins รถยนต์เจเนอเรชั่นใหม่ล่าสุด ที่รับการออกแบบและพัฒนาใหม่ทั้งคัน ภายใต้คอนเซปต์ Less is More เน้นความเรียบง่ายแต่งดงาม ยึดหลักปรัชญามนุษย์เป็นศูนย์กลาง นำเอาท่วงท่าการเดินที่เป็นธรรมชาติของมนุษย์ มาเป็นต้นแบบในการพัฒนา เกิดเป็นรถยนต์ที่สามารถควบคุมการขับขี่ได้อย่างแม่นยำ และสมดุลในทุกสถานการณ์ ด้วย Skyactiv Platform Generation ใหม่ Skyactiv Vehicle Architecture ทำงานประสานกับระบบควบคุมสมรรถนะการขับขี่อัจฉริยะขั้นสูง จี วี ซี Plus ที่ช่วยทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสารสุขสบายยิ่งขึ้น ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซิน Skyactiv G ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร ที่รับการพัฒนาก้าวขึ้นไปอีกระดับ ให้สมรรถนะความแรงและประหยัดน้ำมัน ด้วยเทคโนโลยีที่ฉีดเชื้อเพลิงเข้าสู่ห้องเผาไหม้โดยตรง ผนวกกับหัวฉีดดีไซน์ใหม่ ประหยัดน้ำมันสูงสุด สิบห้าจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตร อัดแน่นด้วยเทคโนโลยีความปลอดภัย Active Sense ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุทั้งผู้ขับขี่และผู้ใช้ถนนมากยิ่งขึ้น มีเลือก สอง สไตล์ ทั้งแบบซีดาน สี่ ประตู และ Fastback ห้า ประตู ราคาจำหน่ายเริ่มต้น เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ฟรี ค่าแรงเช็คระยะ ห้า ปี หรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร ขยายการรับประกันคุณภาพเป็น ห้า ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร พร้อมฟรี ประกันภัยชั้นหนึ่ง Mazda Premium Insurance Mazda สาม ใหม่ทั้ง สาม รุ่นย่อย จะมาพร้อมขุมพลังเบนซิน Skyactiv G สองจุดศูนย์ ลิตร Double Overhead Camshaft แถวเรียง สี่ สูบ สิบหก วาล์ว พร้อมระบบวาล์วแปรผันคู่อัจฉริยะ Dual เอส วี ที และระบบ ไอ เสีย สี่สองหนึ่ง พร้อมระบบ iStop ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สองร้อยสิบสาม นิวตันเมตร ที่ สี่พัน รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ Skyactiv Drive หก Speed พร้อม Manual Mode Active Matic รองรับน้ำมันเชื้อเพลิง แก๊สโซฮอล์ ออกเทน เก้าสิบห้า อี สิบ อี ยี่สิบ และ อี แปดสิบห้า ทั้ง สาม รุ่นย่อยจะมาพร้อมเทคโนโลยี Skyactiv Vehicle Dynamics คือระบบควบคุมสมรรถนะการขับขี่อัจฉริยะขั้นสูง G-Vectoring Control Plus ระบบช่วยประหยัดน้ำมัน iStop ระบบเบรกมือไฟฟ้าพร้อม Auto Hold โดยรุ่นสูงสุดอย่าง สองจุดศูนย์ SP จะมาพร้อมระบบควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย Sports Paddle Shift สำหรับดีไซน์ภายนอก Mazda สาม ใหม่ทั้ง สาม รุ่นย่อย จะมาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี และไฟท้าย แอล อี ดี โดยไฟส่องสว่างสำหรับการขับขี่ในเวลากลางวันแบบ แอล อี ดี จะมีเฉพาะในรุ่นสูงสุด สองจุดศูนย์ SP และทั้ง สาม รุ่นย่อยจะมาพร้อมระบบไฟหน้าปรับสูงต่ำอัตโนมัติ พร้อมระบบเปิดปิดอัตโนมัติ มุมกระจกมองข้าง ปรับลงอัตโนมัติเมื่อเข้าเกียร์ถอยหลัง กระจกไฟฟ้าขึ้นลงแบบอัตโนมัติ สี่ บาน ที่ปัดน้ำฝนกระจกหน้าแบบหน่วงเวลา พร้อมฟังก์ชันตรวจจับน้ำฝนอัตโนมัติ โดยล้อลอยจะเป็นขนาด สิบหก นิ้วในรุ่น สองจุดศูนย์ ซี และเป็นขนาด สิบแปด นิ้วใน สอง รุ่นบน ภายในห้องโดยสาร ทั้ง สาม รุ่นย่อยจะมาพร้อมเบาะนั่งคนขับ ปรับไฟฟ้า สิบ ทิศทาง หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบสีบนกระจกหน้า Windshield Active Driving Display มาตรวัดดิจิตอลแบบ แอล ซี ดี ที เอฟ ที พร้อมจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่แบบสี เอ็ม ไอ ดี ส่วนระบบปรับอากาศจะเป็นแบบธรรมดาในรุ่น สองจุดศูนย์ ซี ส่วนใน สอง รุ่นบนจะเป็นแบบอัตโนมัติ Dual Zone พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ส่วนกระจกมองหลังปรับความสว่างอัตโนมัติ จะมีเฉพาะในรุ่นสูงสุด สองจุดศูนย์ SP เท่านั้น ทั้ง สาม รุ่นย่อยจะมาพร้อมระบบ Infotainment หน้าจอสี Center Display แบบ Wide Screen ขนาด แปด นิ้ว ปุ่มควบคุมอัจฉริยะ Center Commander รองรับ Apple CarPlay พร้อมช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี รองรับ เอ็ม พี สาม และ Video Playback โดย สอง รุ่นล่างจะมาพร้อมลำโพง แปด ตำแหน่ง ในขณะที่รุ่นสูงสุด สองจุดศูนย์ SP จะมาพร้อมระบบเสียง Bose รอบทิศทาง พร้อมลำโพง สิบสอง ตำแหน่ง ในด้านระบบความปลอดภัย ทั้ง สาม รุ่นย่อยจะมาพร้อมระบบกุญแจรีโมทอัจฉริยะ Smart Keyless Entry พร้อมระบบสตาร์ทเครื่องยนต์อัจฉริยะ Push Start ระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตาขณะเปลี่ยนเลน ระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตาขณะถอยหลัง ถุงลมนิรภัย เอส อาร์ เอส รวม เจ็ด ตำแหน่ง คือคู่หน้า ด้านข้าง ม่านถุงลมนิรภัย และหัวเข่าด้านคนขับ ส่วนระบบควบคุมความเร็วคงที่ Cruise Control จะมีใน สอง รุ่นล่าง ส่วนรุ่นสูงสุดจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Mazda Radar Cruise Control เซ็นเซอร์กะระยะจะมีเฉพาะใน สอง รุ่นบน โดยรุ่น สองจุดศูนย์ S จะเป็นแบบด้านหลัง สี่ จุด ส่วนรุ่น สองจุดศูนย์ SP จะเป็นแบบด้านหน้า สี่ จุด และด้านหลัง หก จุด ส่วนกล้องมองหลังจะมีเฉพาะใน สอง รุ่นบนเช่นกัน สำหรับระบบความปลอดภัยที่มีเฉพาะในรุ่นสูงสุด คือรุ่น สองจุดศูนย์ SP มีดังต่อไปนี้ ระบบแสดงภาพ สามร้อยหกสิบ องศารอบทิศทาง ระบบไฟหน้าอัจฉริยะ Adaptive แอล อี ดี ระบบควบคุมความเร็วและพวงมาลัยตามรถคันหน้า ระบบเตือนการชนด้านหน้า และช่วยเบรกอัตโนมัติแบบ Advanced ระบบช่วยหยุดรถเมื่อมีรถในจุดอับสายตาขณะถอยหลัง ระบบช่วยเบรกและหยุดรถอัตโนมัติขณะถอยหลัง ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบเตือนเมื่อรถเบรกออกนอกเลน และระบบช่วยเตือนเมื่อเหนื่อยล้าขณะขับขี่ All New Mazda สาม มีเลือกเจ็ดสีประกอบด้วย สีแดง สีเทา สีขาว สีเงิน สีน้ำตาล สีดำ และสีเทาใหม่ Polymetal Grey เฉพาะรุ่น Fastback ห้า ประตู และจำหน่ายผ่านระบบออนไลน์เท่านั้น ราคาจำหน่าย All New Mazda สาม ทั้งรุ่น Fastback ห้า ประตู และ Sedan สี่ ประตู จำหน่ายในราคาเดียวกันดังนี้ รุ่น สองจุดศูนย์ ซี ราคา เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น สองจุดศูนย์ S ราคา หนึ่งล้านหกหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่น สองจุดศูนย์ SP ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท
ต้นแบบแห่งความสง่างาม โดดเด่นในสไตล์ที่แตกต่าง สู่ยุคใหม่แห่งยนตรกรรม All New Mazda three. Feel the drive.
ต้นแบบแห่งความโดดเด่น และเป็นแรงบันดาลใจแห่งสไตล์ที่แตกต่าง All New Mazda three. Feel the drive.
ต้นแบบแห่งความสง่างาม ที่จุดแรงบันดาลใจไม่สิ้นสุด
All new Mazda three.
Feel the drive.
พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ